สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Dinosaurier Park นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้นิจะพาเที่ยวนะ ค่าตั๋วเข้ามาประมาณ 54 ยูโรนะคะสำหรับครอบครัวเนาะโนแมนเขาสั่งตั๋วในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สะดวกดีนะ แล้วก็เร็วด้วยนะคะ เราเดินต่อคิวแล้วก็เข้ามาได้เลย กระดูกปลากระดูกใบไม้ เนี่ยแบบเนี้ยตอนที่โนแมนเข้าป่านะคะ เขาก็ดูแบบเนี้ยเผื่อจะเจอใบไม้ที่อยู่ตรงหินเนาะทับๆกัน นี่ก็จะมีเต่าเหมือนกันนะ นี่นะคะ เขาก็จะเขียนบอกว่าเป็นเต่า อาจจะมืดนิดนึงนะคะ ข้างในนี้ นี่ก็พามาดู ตรงนี้เป็นจระเข้แคระเขาเขียนว่า Zwergkrokodil ตอนแรกนึกว่ากิ้งก่าซะอีก จระเข้นะเส้น อันนี้น่าจะเป็นพวกกิ้งก่านี่แหละนะ พวกกิ้งก่าจิ้งจกล้านปีอะนี่คือตัวอะไรนะที่บินได้อะในเรื่องไดโนเสาร์อะโอ้โหตัวใหญ่มากอะนี่ก็มีปลา นี่ก็เป็นกระดูกปลา อันนี้จะเป็นหอยเม่น
Ja,
คือน่าอยู่นู่น อันนี้จะอยู่ตรงพื้น อันนี้เป็น Baby Dakosaurus อันนี้จะเป็นลูกของจระเข้นะคะ เนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ยที่เราเห็น นี่คือตัวแม่มันเลยนะ คือตัวใหญ่มากๆนะคะ เปรียบเทียบกับน้องฟิโอนา
Big
Can I get bisschen vor? Vergleicht man, wie groß ist das? เนี่ย คือตัวใหญ่มากเลยนะคะ Wahnsinn ลูกกับแม่ตัวต่างกันมาก เนี่ย เขาจะมีบอกตรงนี้นะคะ เป็นคล้ายๆจระเข้ปลาเหรอ
Brachiosaurus.
อือฮะ นี่เลยนะคะ ประวัติความยาว 5 เมตรเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นกระดูกไดโนเสาร์ ตรงนี้จะเป็นกระดูกไดโนเสาร์ เป็นช่วงไหนอ่ะ
Das ist eine Rutsche.
ตรงนี้เขาเขียนว่าสามารถจับได้นะคะ
Das ist eine Rutsche. Komm her. Das ist eine Rutsche.
<laughs> น้องซาร่าบอกเหมือนที่ลื่นเลย แม่
Du kletterst hier hoch und dann.
เหมือนหินเลยนะ
Das ist eine Rutsche. Du kletterst die hoch und dann.
67 ล้านปี อือหือ เป็นกระดูกของแท้เลยนะคะ เขาเขียนบอก ตอนแรกนี้คิดว่าจำลองนะ คล้ายๆนะคะ แต่ว่าเป็นของจริง นี่ก็จะเป็นไดโนเสาร์2ตัวนะคะ แบบบินได้กับแบบบินไม่ได้ นิดเคยพาน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าไปที่กรุงเทพนะ เด็กๆก็ชอบมากเลยนะคะ ที่นั่นตัวใหญ่ด้วยนะ อยู่ในตึกนะคะ
Mama,
อะไรคะ
Durchsichtiger Boden.
โอเคค่ะ โนแมนก็ยืนดู อย่างที่บอกว่าที่นี่เราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเด็กๆชอบดู อันนี้เป็นกระดูกหรือเปล่า อุ้ยเสียวจังเลย เดินได้ Was gibt da Knochen?
Laufen,
นี่ตรงนี้ก็มีกระดูก
Mira, son huesos también de dinosaurios. Los huesos, como el que está allá encima de ese
<laughs>
banquito.
เสียวเสียว นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ชื่อร็อกกี้มาจากอเมริกานะคะเนี่ยที่เขาค้นพบแล้วก็อายุประมาณ 66-68 ล้านปี ความยาว 10 เมตร เฉพาะหัวเนี่ย 1 เมตรแล้วนะ เขาก็จะมีบอกนะคะตรงนี้ ประวัติความเป็นมานะ ก็ประมาณเอานะคะ เนี่ยความยาวของหัว 1 เมตร แล้วก็จากลำตัวนะคะ 10 เมตร ตรงนี้ก็มีประวัติบอกอีกนิดนึงนะคะ อธิบาย
Hier auch.
Ja?
Nächstes Lied.
ป้าไปต่อฟิโอนาซาร่า
Ist das eine neue Hose?
ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ หรือว่าทางออกนะที่เรามากัน ตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเปิดล็อกดาวน์แล้ว
Fand ich.
เพิ่งเปิดได้ประมาณ2 อาทิตย์นะ ประมาณนี้นะคะ คนก็เยอะมาก เพราะว่าทุกคนเขาก็อยากมาท่องเที่ยวกัน ทริปครอบครัว ไปค่ะทีนี้เราก็จะไปเดินดูสวนข้างหลังนะ เขาก็จะมีไดโนเสาร์ให้อีกนะคะ ฝั่งนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ กว้างมาก เดี๋ยวถ้าเราออกมาจากป่า เด็กๆก็คงอยากมาเล่นที่นี่ คนเยอะจริงๆ ตรงนั้นน่าจะเป็นที่ขุดนะ เป็นทรายนะคะ เมื่อก่อนตอนที่เรามาก็เด็กๆก็ชอบนะคะ ไปขุดทรายไปหากระดูกหาหินกัน ตรงนั้นสามารถซื้อเครื่องดื่มแล้วก็ไอศครีมได้ เด็กๆก็บ่นแล้วนะ อยากกินเพราะว่าอากาศร้อนนะคะวันนี้ น้องซาร่า ซาร่าคอม อุ้ยตรงนี้มีไดโนเสาร์กินปลา
Ich habe nur die ganzen Statuen da geschaut.
อ่าฮะเห รอ
Da waren so Sachen.
โอเคค่ะไปเกมมาตาอะไร ตรงนี้ก็คือกฎข้อห้ามนะคะ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามเดินเหยียบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็มีบอกนะคะ Hereinspaziert น้องซาร่าไปแล้ว เขาก็ให้เดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ ทางแคบๆ น้องฟิโอนาคีออน อุ้ยไปดูอะไรอะปลา
Erdaltertum.
540 ถึง 252 ล้านปี ไปค่ะ ไปดูปลา เขาจำลองมาให้นะ ก็สนุกดีนะคะ เด็กๆเคยเห็นแล้วก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
Lebt noch! <laughs> Er lebt noch!
<laughs> ตรงนี้ก็เป็นปลา
So kleine Tiere.
Mhm. Cool, ja.
Die hat's mal gegeben.
Es ist wirklich so aussieht, ja?
Mhm.
Die Farbe und so. นี่ถามน้องมันสมัยก่อน สีเขาก็เป็นแบบนี้เลยเหรอ น้องมันบอก อืม ใช่ ดูตัวนู้นจะหนีไปไหนแล้วน่ะ Der will abhauen da hinten. Schau mal.
Mhm.
Nemo. Nemo, Schlange.
น้องซาร่าบอกเนโมงู ปลางู สีเดียวกับเนโมเลย
Mama.
เดี๋ยวก่อนค่ะ น้องซาร่ามาถ่ายรูปคู่กับตัวนี้ อุ๊ย โอเคได้ค่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ เลชื่อ ยิ้มหน่อย โอเคค่ะ ขนาดไม่ใช่ของจริงนะ เด็กๆก็ยังตื่นเต้น ข้างๆเขาก็จะมีประวัติบอกเล่าตลอดนะคะ ทุกตัวเลย อุ้ย ตุ๊กแก้มตุ๊กแกตัวอะไรก็ไม่รู้ป่ะไว้จ้ะ ตรงนี้มีอะไรซาร่า Was gibt da? อ๋อ นู่นไง
Schau mal.
ตัวอะไรอ่ะ
Zaun hier, damit die Dinosaurier nicht abhauen.
<laughs>
Cool, oder?
Ja.
Weil die in der Nacht dann leben.
เดินตามทางไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะมีทางให้ไป ตรงนี้จะเป็นไดโนเสาร์ช่วง 252 ล้านปีถึง 65 ล้านปี ไปค่ะ ลุย นี่เลย โอ้ เป็น กระดูก ของไดโนเสาร์ Guck mal Einhorn. ตรงนี้จะดูเหมือนจริงมากๆเลย เป็นกระดูกไดโนเสาร์ ตรงนี้จะเป็น กีเทรียส 252 ล้านปีถึง 200 ล้านปี เราเอาของกินมาด้วยนะคะ ก็จะมีลูกแพรกับแอปเปิล หั่นมาแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็แซนด์วิชทูน่า ข้างในมีน้ำแข็งด้วยนะคะ ซึ่งเป็นน้ำเปล่านะ โซดานะคะ แช่แข็งมา 1 ขวดนะ แล้วก็น้ำเปล่า 2 ขวดนะคะ ง่ายๆนะ เดี๋ยวว่ามื้อเที่ยงหรือมื้อบ่ายนะคะ เราค่อยไปกินในร้านอาหารนะ ตอนนี้ก็เดินเหนื่อยนะคะ กินไปก่อน ง่ายๆนะ แซนด์วิชทูน่าวันนี้ทำแบบรีบๆนะคะ อร่อยไหมฟิโอน่า Wie gewünscht นะ น้องฟิโอน่าเป็นคนขอนะคะ บอกแม่ทำให้ที อยากกินมาก
Nein, jetzt kann ich
จัดมาหลายแผ่นเลยนะวัน นี้
Er lebt wieder.
แล้วก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะ เขามีที่นั่งพัก กระดูกไดโนเสาร์ ตรงนี้เขาก็จะมีจุดที่ทิ้งขยะให้นะคะ เขามีทุกจุดเลยนะ เราไปต่อนะคะ น้องซาร่าก็ตื่นเต้นมาก ยังกินไม่ทันเสร็จเลยนะ อยากจะไปแล้ว นู่น เด็กๆอยากดูหนังเรื่องไดโนเสาร์เลยอะ
Schau dir die.
นั่นก็มี ห้ามเข้าไปนะ
Siehst du die?
Mhm.
Dann nimm mal durch. Danke.
Mhm.
Oh, let me see.
เดียจูรา200ถึง145 ล้านปี
Wir sind hier und dann müssen wir da.
อ๋ออันนี้คือแผ นที่
Das heißt, wir sind bald hier.
นี่เราถึงอันสุดท้ายแล้วนะ จูราก็คือตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางออกเนาะ
Ja.
Dann das Restaurant und Eingang und Ausgang หนูมันยืนอ่านป้ายอยู่ตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวก็ใกล้ถึงทางออกแล้วนะ นี่ก็เป็นตัวใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้น่าจะกินพืชเนาะ นี่ โอ้โห ยาวมาถึงนี่เลย ยะ ยะ โอเคค่ะ น้องสรายาให้ถ่ายภาพ Wie heißt der? Norman? ตัวนี้ชื่ออะไร ซาร่าได้ไอติมแบบก้อนๆ ส่วนนี้ได้ชีส Käsekuchen นะคะ แล้วก็กาแฟหนึ่งแก้ว เดี๋ยวกินด้วยกัน ส่วนน้องฟิโอน่ากินไอศครีมวานิลา มีช้อนให้ด้วย ส่วนน้องมันกินไอติมส้ม ชอบมาก คนเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงพักเที่ยงพอดี อันนี้เขาบอกว่าทำเองนะ ดูน่ากินเหมือนกันนะคะ Es ist selbst gemacht.
Bisschen hier, bisschen da, blablabla, blablabla.
จระเข้ ระวัง
Das ist nicht echt, Mama.
Sieht aber wie echt aus.
เหมือนจริงเลยนะดูแว็บแรกอะ
Echt gedacht, das ist echt.
<laughs> มาขัดมิดมัน <laughs> แกล้งแล้วไหนๆก็นะ น่าจะทำให้เหมือนจริงหน่อย อุ้ยคุณมาฟอเนี่ยโอ้โหตัวอะไรนะกลัวจัง ตัวนี้สีสวย เหมือนเดิมนะก็ไปเรื่อยๆนะคะ Norman, Achtung! Norman, Achtung, da kommt dein Kopf. Fress dich!
Aber Bowser ist bestimmt.
สำหรับตั๋วค่าเข้าที่นี่นะคะ นี่ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะ 54 ยูโรสำหรับ 1 ครอบครัวนะคะ แล้วเขาก็มีแบบภาพไดโนเสาร์มีพิพิธภัณฑ์ให้ดูด้วยเนาะก็หลากหลายนะคะเนี่ยอย่างตรงนี้ก็เหมือนกันนะ คนเขาก็ชอบมาถ่ายรูปนะคะ Fiona, sag hallo zu deiner Freundin.
Ey, gleich dir Bestie.
เพื่อนฟิโอน่า <laughs> เราจะบอกว่าเป็นแรดก็ไม่เชิงแรดแต่ทำไมหน่ออะไรนะหน่อเนาะทำไมเยอะจังซาร่า
Bestie gefunden.
พิม
Ich habe den zweiten Bestie gefunden. Da.
หืมโอ้
Das Flauschige da.
Sehr süß.
Und den da. Bubi.
Fiona Kumpel.
Ey, Christin.
Krass, das ist ein Werwolf, Mama.
Me? Ein Bärwolf. Oh mein Gott, das ist riesig. ตัวใหญ่จัง
Der ist der.
Ein. Nee, das ist ein. Die eigene Schaufel immer dabei.
ดูเหมือนช้างเลย
Die eigene Schaufel immer dabei. Das ist die Zähne da unten, warte.
มีงาด้วย ลิ้นก็ดูแปลกๆ
Die Schaufel da. Ja, wir sind hier.
Die Eiszeit
Aber wir sind jetzt hier, oder? Schau, wir sind hier.
Seit 2.6 ล้านปี โอ้ย
Ups.
ม้าหมุด
Ein Mammut.
นี่ก็จะเป็นทางออกนะคะ เรามาทางนู้นเนาะแล้วก็ออกทางนี้นะคะ เด็กๆกรีดกราดกันใหญ่ สนามเด็กเล่น ไม่รู้ว่าน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่าอยากจะเล่นหรือเปล่า เราสั่งอาหารแล้วนะคะโนแมนกิน Currywurst mit Pommes ส่วนนิดกิน Wiener Schnitzel ส่วนฟิโอน่ากับซาร่ากิน Dino Box 2กล่องนะคะ เมนูเขามีแค่นี้นะ แต่ว่าก็ถือว่าเยอะนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มอยู่ข้างหลัง มาแล้ว แล้วนี่ก็คือ Wiener Schnitzel ของนิดนะคะ ส่วนโนแมนกิน Currywurst นี่เลย Pommes น้องฟิโอน่ากับน้องซาร่ากินเป็น Dinosaurier Box Dino Box Chicken Nugget นะคะ อยู่ข้างใน น้องฟิโอน่าได้กระปุกใส่หิน แล้วก็จี้ด้วยหนึ่งอัน ส่วนน้องซาร่าได้ หนังสือ
Nur noch dicker.
สำหรับวาดภาพแล้วก็มีสติกเกอร์ด้วยนะคะ 3 อย่างอยู่ที่ราคา 16 ยูโร 90 ทีนี้น้องซาร่าก็จะไปถ่าย รูปคู่กับนู่นเลยนะคะ
Oh, Papa. Papa, der hat sogar ein abgebrochenes Horn.
ไดโนเสาร์ แดดร้อนมากนะ เสร็จจากที่นี่นะคะ เราก็จะกลับบ้านกันเลย ไดโนเสาร์อ้าปาก โอเคนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวโอกาสหน้าเราไปเที่ยวกันใหม่นะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ